จะสนุกแค่ไหนครับเมื่อน้องไข่เน่าหรือน้องตะวัน ดาวดังจาก OnlyFans ได้ผันตัวมาจับเมาส์ จับคีย์บอร์ด entertain คนดูเป็นสตรีมเมอร์ และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีไอเทมดีๆมาแนะนำเป็นของที่ผมใช้อยู่เป็นแว่น OPHTUS รุ่น Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ไม่เจ็บหูเมื่อใส่หูฟัง และโคตรจะทนเพราะทำจากวัสดุพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของอาชีพ sex creator ฮะอาจจะติดเรทนิดนึงนะครับใช้สมองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วยนะฮะก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะพอสมควรนะครับกับเรื่องราวของน้องไข่เน่าหรือน้องตะวันครับอดีตดาวดังจากวงการ OnlyFans ที่น้องเขาได้ผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์จับเมาส์จับคีย์บอร์ดเล่นเกมและ entertain คนดูครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวของน้องไข่เน่าหรือน้องตะวันที่ได้เบนเข็มมาเป็นสตรีมเมอร์เราไปทำความรู้จักกับน้องตะวันหรือที่เราเราเนี่ยรู้จักกันในนามน้องไข่เน่ากันหน่อยดีกว่าครับคือน้องไข่เน่าเนี่ยโด่งดังมาจากวงการ OnlyFans ครับในสายวาบหวิวจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าแพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องเนื้อหา สิบแปด บวกเท่านั้น จริงๆแล้วแพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans เนี่ยก็เหมือนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยครับ อย่าง Facebook Twitter ไอ จี YouTube แต่แค่แพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans เนี่ยมันไม่ฟรีครับ อย่าง Facebook YouTube Twitter เนี่ยมันยังได้เล่นฟรีใช่ไหมแต่ OnlyFans เนี่ยต้องเสียค่าสมัครสมาชิกครับ ซึ่งแพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans เนี่ยจะสามารถให้เหล่าครีเอเตอร์สร้างคอนเทนต์อะไรก็ได้ครับ แทบจะไม่มีข้อจำกัดเลยครับ จะติดเรทสิบแปด บวก หรืออะไรก็ได้ครับ ด้วยข้อดีนี้เองนะครับ มันเลยทำให้ OnlyFans แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเนื้อหาแค่เรื่อง สิบแปด บวกเท่านั้นนะครับ คือคุณสามารถทำคลิปให้ความรู้ทำคลิปสอนธรรมะทำคลิปนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ครับ แต่อย่างว่าฮะใครเขาจะจ่ายเงินไปดูเรื่องพวกนี้กันนะเขาจ่ายเงินไปดู นั่นแหละครับ ก็เป็นอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า OnlyFans เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมเรื่องของ สิบแปด บวกครับ ด้วยความที่แพลตฟอร์ม OnlyFans เนี่ยไม่มีข้อจำกัดฮะอย่างที่ผมบอกไป มันเลยเป็นแหล่งรวมของเหล่าผู้คนที่สนใจในเรื่องเดียวกันครับ การทำ OnlyFans ของน้องไข่เน่าเนี่ยมันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งนั่นแหละครับ ที่เรียกว่า Sex Creator ครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่อาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมานะครับใน Twitter เนี่ยเขาทำกันมานานนานแล้วครับ คือบางทีใน Twitter เนี่ยอาจจะเห็นแค่วับวับแวมแวมแต่ถ้าเสียเงินเข้าไปดูในกลุ่มไลน์เนี่ยอาจจะได้เห็นมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังนะ จริงๆ และอาชีพ sex creator นี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มาแรงในยุคนี้อยู่แล้วครับ ในยุคที่ทุกคนเนี่ยต้องมีมือถือ และใช้โซเชียลมีเดียเป็นประจำอยู่แล้ว คืออาชีพ sex creator เนี่ยก็ตรงตัวเลยครับ คือคนที่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ อย่างน้องไข่เน่าเนี่ยก็มีการใส่ชุดวาบหวิว การโชว์สัดส่วน การโชว์ร่างกาย จนไปถึง การมีอะไรกันกับแฟน คือเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในสังคมพอสมควรนะครับว่ามันถูกต้องไหม แต่ก็ยังว่าล่ะครับ ไม่มีใครบังคับให้ไปดูนะ ถ้าอยากดูเนี่ยก็จ่ายเงินสมัครสมาชิกไปครับ แน่นอนนะครับว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยก็ยอมที่จะเสียเงิน เพื่อมาดูคอนเทนต์ที่เหล่า sex creator เนี่ยทำอยู่แล้วครับ โดยการสมัครสมาชิกนะครับ มันก็แล้วแต่ตัว creator เองนะครับ เป็นคนตั้งราคา มีตั้งแต่ หนึ่ง อาทิตย์ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปฮะ อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังนะฮะ จนตำรวจนะครับได้ดำเนินคดีน้องไข่เน่าและแฟนหนุ่มครับ ฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะจนต้องเลิกทำ OnlyFans ไปนะครับ คือผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจประเทศเราเหมือนกันนะครับ คือประเทศเราเนี่ยพยายามควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็น sex toy หรือ sex creator ก็ตามครับ คือในมุมมองของผมเนี่ย คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือตัวช่วยนะครับ ถ้าเรามองในมุมของหลักชีววิทยาเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วครับ ที่จะมีความต้องการทางเพศ คือสิ่งที่จะช่วยลดความต้องการทางเพศเนี่ย มันก็คือหนังโป๊หรือ sex toy หรือเหล่า creator นี่แหละครับ และผมมองว่าจะช่วยลดอัตราการข่มขืนด้วยนะ แทนที่จะให้ผู้คนเนี่ยได้ปลดปล่อย แต่กลับแบนสิ่งเหล่านี้ คือประเทศเรามันฝืนธรรมชาติมากเกินไปหรือเปล่าวะ บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันผิดกฎหมาย ทั้งๆที่เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ และยิ่งปิดเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งส่งผลเสียมากขึ้นเท่านั้นนะ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ย้ำนะครับว่าในมุมมองของผมนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาชีพ sex creator ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ยอมรับนะครับว่าเป็นอาชีพหนึ่ง แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ยอมรับนะครับ เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปครับ แล้วแต่บริบทของสังคมนะ และการที่จะให้สังคมส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้ กลายเป็นคนที่ยอมรับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากครับ และคงต้องใช้เวลาฮะ แต่บางครั้งกลุ่มคนกลุ่มนั้นก็อาจจะไม่ยอมรับเลยก็ได้นะฮะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็น่าจะเป็นวงการ game ในบ้านเรานี่แหละครับ คือการเล่น game ในตอนนั้นเนี่ยคือหลายคนเนี่ยก็เชื่อมโยงไปถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเด็กและเยาวชนในตอนนั้นครับ บอกว่าเล่น game เนี่ยจะเป็นพวกหัวรุนแรง จะหัวร้อนนิสัยไม่ดีทำลายข้าวของ การเล่น game มันทำให้เด็กก้าวร้าว ก็ดูในสมัยก่อนสิครับ การเล่น game เนี่ยไม่ถูกยอมรับว่าเป็นอาชีพด้วยซ้ำอ่ะ แต่ก็ดูอย่างทุกวันนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีคำศัพท์คำหนึ่งครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยยอมรับและเข้าใจมากขึ้นครับว่าการเล่น game มันก็เป็นอาชีพได้คำศัพท์คำนั้นก็คือ Esport ฮะ ซึ่งกว่าที่หน่วยงานและทางภาครัฐจะยอมรับและบรรจุว่า Esport เนี่ยมันก็เป็นอาชีพได้ ก็ใช้เวลานานแสนนานเลยแหละฮะ คือก็มีทีม Esport หลายทีมและเด็กไทยหลายคนเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ จนทางภาครัฐเนี่ยยอมรับว่า Esport มันคืออาชีพได้ฮะ แต่สำหรับอาชีพ sex creator คือในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างเรื่องพวกนี้ มากๆครับมากกว่าของไทยอีกนะ sex creator ในต่างประเทศนะครับในเว็บแบบคือบางคนเนี่ยเขาเปิดเผยหน้าตาของตัวเองด้วยซ้ำครับทั้งที่เขาเนี่ยยังทำคลิปลงเว็บอยู่เลยนะแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติครับเหมือนเป็นคนดังเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งฮะโอเคก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะครับกลับมาที่เรื่องของน้องไข่เน่านะครับคือน้องเขาก็โดนตำรวจเรียกไปนะครับจนตัวเองต้องหยุดทำ OnlyFans ไปแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นสตรีมเมอร์และผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทิ้งภาพจำกับการที่เคยทำอาชีพ sex creator แน่นอนครับแต่เราเนี่ยควรให้เกียรติน้องเขาด้วยนะครับงานก็คืองานนะแต่การมาเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งตัววาบหวิวหรือว่าแต่งตัวโป๊ฮะแค่ entertain คนดูให้คนดูสนุกไปกับเกมที่เราเล่นก็พอครับล่าสุดเนี่ยเห็นน้องเขามา stream เกม จี ที เอ Roleplay อยู่นะสำหรับใครที่อยากติดตามน้องไข่เน่าเนี่ยหรือน้องตะวันก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจหรือว่าช่อง YouTube ของน้องเขาได้เลยนะครับก็ไปดูแล้วก็สนับสนุนน้องเขาได้นะครับและรอยยิ้มของน้องเขาเนี่ยยังน่ารักและสดใสเหมือนเดิมเลยฮะคือต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดู stream น้องไข่เน่าเพียงเพราะภาพจำที่ผ่านมาของน้องเขานะครับไม่ใช่ว่าน้องเขาเคยทำ sex creator มาแล้วเราจะไม่ให้เกียรติน้องเขาโดยการพูดเสียดสีหรือว่าคุกคามทางเพศเนี่ยแบบนี้ก็ไม่เอานะอยากให้ enjoy และสนุกกับน้องเขามากกว่าฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับกับการที่มีอินฟลูเอนเซอร์ด้าน สิบแปด บวกผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมและ entertain คนดูให้คนดูเนี่ยมีมาเยอะมากๆเลยครับอย่างที่เรารู้จักกันดีก็น่าจะเป็นเลลิวแบ็กมั้งครับต้องบอกเลยนะครับว่าเลลิวแบ็กเนี่ยเป็นดาราอีกคนนึงนะครับที่มีคนชื่นชอบอย่างมากครับกับการแสดงของเธอนะในงานของเธอเองแต่ตอนที่เธอมาจับเมาส์จับคีย์บอร์ดแล้วมา entertain คนดูมาเล่นเกมให้คนดูเนี่ยคือมันเป็นเหมือนแบบคนละคนกันเลยครับจากที่เราเห็นภาพลักษณ์ของเธอเนี่ยแบบดุเถื่อนรุนแรงแต่พอเธอมา stream เท่านั้นแหละครับดูน่ารักไปเลยฮะเรียกได้ว่าทำให้ลืมภาพลักษณ์ที่ผ่านมาของเธอไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักคนนี้กันอย่างแน่นอนครับกับมีอาคาลิฟาครับซึ่งในปัจจุบันนะครับเธอได้หันหลังให้กับวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและเริ่มทำงานอื่นๆครับเช่นทำ YouTube รวมถึงการเป็นสตรีมเมอร์ครับไม่จะเป็นการทำอาหารการเล่นเกมแต่ผมก็แอบเสียดายเสียดายนะครับคือมิอาคาลิฟาเนี่ยไม่ค่อยได้ stream ให้พวกเราดูบ่อยเท่าไหร่นะครับเป็น rare item มากๆครับนานๆทีจะมา stream ทีหนึ่งนะฮะโอเคครับผมผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ